พ่อบ้านราชาปีศาจ สี่เก้าศูนย์ พี่จั่ว พี่หมายความว่ายังไงนะ ในสมรภูมิตูกูซานเทียงก็เปรียบดังได้ราชสีห์แต่พออยู่ในกรงที่ชื่อว่าอาณาจักรเทียนจูเขาก็ไม่อาจแสดงความแข็งแกร่งใดๆได้ เฮ้ย กระต่ายเจ้าเล่ห์ตายหมา มันก็วิ่งหากินไปทั่ว ปลอแอดก็งงๆว่าว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับ ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยมันก็ยังเป็นเช่นนี้ ในที่สุดจักรพรรดิก็เริ่มลงมือแล้ว กูสานตงเป็นลูกบุญธรรมของจั่วฟาน เจ้ากูสานตงไปพลาดท่าโดนจั่วฟานปั่นหัวไปตอนไหนกันนะ <laughs> เฮ้ยหน่อยแน่เจ้าจั่วฟาน เจ้าเก็บเรื่องนี้สเนียนเชียวนะ ไม่คิดว่าเจ้าจะมีความสามารถได้เพียงนี้ รายงาน รายงานขอรับ ฝ่าบาท เออ ได้โปรดหนีไปเถอะพระเจ้าค่ะ ตอนนี้พวกกบฏกำลังล้อมเมืองเราเอาไว้ ทหารยามคงรั้งไว้ได้อีกไม่นาน ตอนนี้ชีวิตของฝ่าบาทสำคัญที่สุด พวกเราจะทำการคุ้มกันฝ่าบาทออกไปนอกเมืองหลวงเองพระเจ้าค่ะ <laughs> ไร้สาระ แผ่นดินนี้เป็นของข้า เมืองเมืองนี้ก็เป็นของข้า ทำไมข้าต้องหนีไปจากเมืองของข้าด้วยล่ะ ข้าถามหน่อย ครั้งนี้เป็นพวกจูเกอร์สางเฟิงกับพวกเช่นหลงนั่นใช่ไหม พะยะค่ะฝ่าบาท เสนาบดีจูเกอร์สางเฟิงเขาเป็นเช่นคนที่รอบคอบนัก แม้ผู้พิทักษ์มังกรที่อยู่ข้างกายนั้นจะไม่มีอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังระวังตนไม่โผล่หางมาเลยสักครั้ง ตอนนี้ก็คงซ่อนตัวอยู่ในเงามืดตั้งแต่เริ่มก่อกบฏแล้ว คิดหรอว่าคนแบบนี้เราจะหนีพ้นหรือไง เจ้านั่นคงจะรอให้การยึดอำนาจสำเร็จแล้วค่อยปรากฏตัวมากกว่า ท่านจักรพรรดิ ท่านจักรพรรดิ ท่านพ่อ ตอนนี้ค่ายกลป้องกันรอบเมืองถูกทำลายหมดแล้ว แม้แต่ค่ายกลขั้นหกค่ายสุดท้ายก็ถูกพวกกบฏทำลายได้ พวกกบฏมีกันอยู่ประมาณสองแสนคนและพวกมันได้ตีเมืองหลวงแตกแล้ว ท่านพ่อได้โปรดอพยพเถอะ <laughs> ดูเหมือนว่าเจ้านั่นจะวางแผนมาดีถึงได้ตีเมืองหลวงได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้ แต่แล้วมันจะทำไมล่ะพวกเจ้ารอดูข้าไว้ซะ ดูข้าที่เป็นจักรพรรดิและข้านี่แหละคือผู้ที่ได้รับพรจากสวรรค์ และข้าอยากจะเห็นหน้าเจ้าคนต้นเรื่องในครั้งนี้ เอ๊ะ ท่านพ่อ ท่านพ่อ อยากจะเห็นว่าเสนาบดีมันจะทำให้ข้าสลับราชบัลลังก์ได้ยังไง เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โห <laughs> ไม่คิดเลยนะว่าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์อย่างเจ้าใช้เวลาไม่กี่ปีซ่อนกองทัพได้ใหญ่โตขนาดนี้นะ บอกได้เลยว่ามันไม่ได้ด้อยไปกว่ากองทัพของจอมพลตูกูเลย <laughs> สมแล้วที่เป็นฝ่าบาท เออ แม้จะถูกกองทัพเข้ายึดเมืองท่านก็ยังนิ่งสงบไม่สะทกสะท้านใดๆทั้งสิ้น ข้าขอชื่นชมนัก บังอาจนัก จูเกอร์สังเฟิงเจ้ากบฏ เจ้าสมควรตาย องค์ชาย เจ้าไม่ต้องหยาบคายไป ท่านจูเกอร์นั้นดำรงตำแหน่งเสนาบดีมาหลายสิบปี ทำให้อาณาจักรเทียนจูร่มเย็นมาตลอด คุณงามความดีเขานั้นมีมากมายเหลือหลายต่ออาณาจักรนี้ เจ้าจะต้องไปหยาบคายกับบุคคลเช่นนี้ เพราะมันไม่ใช่การกระทำที่ควรสำหรับผู้ที่จะขึ้นเป็นจักรพรรดิ เออฝ่าบาท และข้าทำงานร่วมกันมาเกือบร้อยปีแล้ว ท่านก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ เสแสร้ง และในที่สุดข้าก็สามารถจัดการทุกอย่างได้เป็นที่เรียบร้อย เอาล่ะ ท่านมีอะไรจะสั่งเสียไหมอะไรก็ได้ว่ามาเลยจะสาปแช่งข้าก็เชิญ <laughs> อ้าวอ้าวไฉนท่านเสนาถึงพูดแบบนั้นล่ะ ข้านั้นค่อนข้างพอใจในผลงานของเจ้ามาตลอดเลยนะ เออ พูดได้เลยว่าถ้าอาณาจักรเทียนหยูไม่มีเจ้าอาณาจักรเทียนหยูคงไม่เจริญมาตราบเท่าทุกวันนี้ <laughs> ช่างเป็นจักรพรรดิที่รอบรู้มีเมตตาซะจริงๆ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ข้าที่ก่อกบฏรู้สึกเสียใจจริงๆและอายใจมากไม่รู้จะชดใช้ความผิดนี้ยังไงแค่ตายคงยังไม่พอ <laughs> แล้วทำไมล่ะทำไมล่ะข้าถึงต้องก่อกบฏกับเจ้านายที่รอบรู้และมีเมตตาขนาดนี้ได้กันล่ะพอรอประมาณว่าสองแสนคนนี้มันเหมือนพูดประชดกันหรือสองคนนี้พูดประชดกัน แน่นอนจักรพรรดิองค์นี้ช่างโง่เขลาที่สุดในทุกยุคทุกสมัยแล้วล่ะ หากยังปล่อยให้อาณาจักรเทียนหยูถูกปกครองโดยคนโง่แบบนี้ทั้งแผ่นดินคงได้ล่มจมแน่นอนไม่แปลกใจเลยที่จักรพรรดิผู้นี้จะถูกก่อกบฏ ใช่แล้วใช่แล้วคนแบบนี้ไม่สมควรเป็นจักรพรรดิต้องเป็นนักปราชญ์อย่างท่านเสนาบดีจูเกอร์เท่านั้นที่สมควรทุกคนเห็นด้วยไหมล่ะ ใช่ไหมใช่ใช่แล้วใช่ท่านหืมท่านเฉาจากกรมกิจการพลเรือนข้าว่าข้าเคยบอกไปแล้วนะว่าคำพูดประจบสอพอมันไม่ได้ผลอะไรหรอกอย่าทำเลยซะดีกว่าหืมแล้วก็เจ้าผิดอยู่อีกเรื่องนะจักรพรรดินั้นไม่ได้โง่เง่าอย่างที่เจ้าพูดเลยเพราะข้าต่อสู้กับเขามาตลอดชีวิตถ้าจักรพรรดิคนนั้นโง่แล้วข้าคนนี้ไม่โง่ตามเขาไปหรอกเหรอ คือท่านเสนาบดี ถ้าฝ่าบาทไม่ได้โง่แล้วทำไม ใช่ ฝ่าบาทของเรานั้นดูเหมือนจะฉลาดไม่สิค่อนข้างฉลาดอยู่ หลายปีที่ผ่านมาเขาทำให้ข้ากระวนกระวายไม่ใช่น้อย เพราะข้ามองความผิดของเขาไม่ออกเลยหรือความคิดของเขาไม่ออก แต่แล้ววันนี้ล่ะ เมื่อได้สังหารท่านข้าก็จะได้นอนตาหลับอย่างสงบสักที ฮะ ถ้าข้าทำให้เจ้ากระวนกระวายจนนอนไม่หลับขนาดนั้นข้าต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ คงจะทรมานน่าดูที่หลายปีมานี้ต้องมากังวลเรื่องข้าจนนอนตาไม่หลับ เอ๊ะ ถ้าฝ่าบาทยังคิดจะถ่วงเวลาเพื่อรอกำลังเสริม <laughs> เรื่องนั้นลืมไปซะเถอะ เอ๊ะ องครักษ์ ลับกว่าห้าหมื่นคนของจักรพรรดิที่แอบซ่อนซุ่มฝึกไว้อย่างลับๆนั้นข้าได้ส่งสหายจากอาณาจักรเซินหลงไปซุ่มโจมตีพวกมันแล้วล่ะ <laughs> พวกมันทั้งห้าหมื่นคนถูกกวาดล้างไปหมดแล้ว เอ๊ะ อะไรนะ จบแล้วนะครับสำหรับตอน สี่เก้าศูนย์ อาจผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ